วัณโรคคืออะไร วัณโรคมีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรียไมโคแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสหรือที่เรียกย่อๆว่า TB มีรูปร่างเป็นแท่ง มีขนาดเล็กมาก มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ขยายเท่านั้นนะคะ วัณโรคสามารถเป็นได้กับอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย เช่น ปอด ลำไส้ ไต กระดูก ผิวหนัง ต่อมน้ำเหลือง เยื่อหุ้มสมอง เป็นต้น แต่ที่พบบ่อยและเป็นปัญหามากในปัจจุบัน คือวัณโรคปอดนั่นเองค่ะ การติดต่อจะติดต่อโดยการแพร่กระจายเชื้อทางระบบทางเดินหายใจจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง โดยผู้ป่วยที่มีเชื้อในเสมหะ ไอ จาม โดยไม่ปิดปาก เชื้อวัณโรคจะลอยไปตามละอองเสมหะ ผู้ที่สูดหายใจเอาเชื้อวัณโรคเข้าสู่ปอด จะมีโอกาสติดเชื้อ
และป่วยเป็นวัณโรคได้
อาการสำคัญ ไอติดต่อกัน 2 สัปดาห์หรือนานกว่า อาการร่วม ไอแห้งๆ ไอมีเสมหะ หรือไอมีเสมหะปนเลือด ไข้ต่ำๆ ตอนบ่ายหรือค่ำ เจ็บหน้าอก เหนื่อยหอบ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร และน้ำหนักลดค่ะ
ปัจจัยสำคัญต่อการป่วยเป็นวัณโรค
1. อยู่ร่วมกับผู้ป่วยวัณโรค เช่น พักอาศัยบ้านเดียวกัน ทำงานร่วมกัน 2. ผู้ป่วยติดเชื้อ HIV หรือป่วยเป็นโรคเอดส์ ผู้ป่วยเรื้อรัง เช่น เบาหวาน โรคตับ โรคไต 3. ผู้ป่วยที่รับประทานยากดภูมิคุ้มกันนานๆ เช่น ยากลุ่มสเตียรอยด์ 4. การจัดลักษณะที่อยู่อาศัย หรือที่ทำงานที่ใช้เครื่องปรับอากาศตลอดเวลา หรือสภาพแวดล้อมที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก การปฏิบัติตัวขณะป่วยและรักษาวัณโรค 1. กินยาตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่องจนครบ และพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง จนกว่าแพทย์สั่งหยุดยา 2. งดสิ่งเสพติด เช่น เหล้า บุหรี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ ธัญพืช ผัก และผลไม้ เป็นต้น 3. ใช้ผ้าปิดปากและจมูก เวลาไอหรือจาม เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น 4. บ้วนเสมหะลงในภาชนะ หรือกระป๋องที่มีฝาปิดแล้วฝังดิน หรือนำไปเผา หรือเทลงส้วมแล้วราดน้ำตามให้สะอาด 5. จัดสถานที่พักอาศัยให้อากาศถ่ายเทสะดวก แสงแดดส่องถึง และหมั่นนำเครื่องนอนออกตากแดด 6. ควรนำผู้อยู่ร่วมบ้านหรือใกล้ชิดผู้ป่วย โดยเฉพาะเด็กไปรับการตรวจร่างกายที่สถานบริการสาธารณสุข หรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน ปฏิบัติตัวอย่างไรให้ไม่เป็นวัณโรค 1. ควรตรวจเช็คร่างกายโดยการเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง 2. เด็กแรกเกิดต้องได้รับการฉีดวัคซีน BCG โดยสามารถรับบริการได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง หรือสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน 3. หากมีอาการสงสัยป่วยเป็นวัณโรค ควรรีบรับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง หรือสถานบริการสาธารณสุข 4. รักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และกินอาหารที่มีประโยชน์ 5. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ ซึ่งจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเสื่อมลง มีโอกาสป่วยเป็นวัณโรคได้ง่ายขึ้น วัณโรคสามารถรักษาหายได้นะคะ หากกินยาต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ใช้เวลาเพียง 6-8 เดือนเท่านั้น ผู้ป่วยวัณโรคหากได้รับการรักษาไม่ถูกต้อง ขาดยา หรือกินยาไม่ต่อเนื่อง จะทำให้เชื้อวัณโรคดื้อยา ทำให้ยากต่อการรักษา และอาจแพร่เชื้อวัณโรคสู่ผู้อื่นได้ค่ะ ขอบคุณเนื้อหาโดย หน่วยสร้างเสริมสุขภาพ งานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์